สวัสดีครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาหาปลามื้อนี้ครับผม ปลาเขาเจ้าตีเลียนเนาะครับ แต่ว่ารถก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็สิลงหาเบิ่งเนาะ นี่ครับ พื้นที่เดี๋ยวสิพาหาเนาะครับ เบิ่งไปนำกันมันสิได้บ่ครับพี่น้อง พู้นครับ <laughs> ตักน้ำข้างฝั่ง น้ำมันเลิกอยู่เลยครับผมพี่น้อง นะ ได้ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เดี๋ยวจะฟ้าวเบิ่งก่อน นี่ครับผม ปลามันขึ้นเนาะครับนี่ แต่ว่านี่ตัวน้อยอยู่ครับ นี่ก็พอได้เนาะ เดี๋ยวผมไปนำกันเรื่อยๆครับผม นะครับ เห็นปะ มันขึ้นเนาะครับผม นี่นะครับ ปลามันสิขึ้นเนาะครับผม ไอ้เขาเจ้าตีนี่เพิ่นเซาตีแล้วพี่น้อง อู้ ผุ่นนกครับ เห็นไหมครับ นกเต็มพี่น้องเลย ไป ออกก่อนครับ ปูดมือหาปลาผม <laughs> ย่างออกนาครับผม นี่กะปูอะ กะปูครับ เอาเบิดครับผม ไปดองเนาะ นี่ครับ อีปูไปดอง เอาใส่ถุง โอ้ย ถุง เอาถุงไอ้นี่มาโพด ถุงอะมันใส่ มันบ่มีหม่องสิใส่เลยพี่น้องเอ้ย มันเต็มครับ ไป เดี๋ยวลุ้นไปนำกันครับผม โอ้ นกบักหลายเลยครับผม ไปพี่น้องหาอยู่หากินเนาะครับผม บรรยากาศ ครับ เจ้าตีเลียนเนาะครับ ไปเอาในน้ำมันบ่ไหวแล้วนะครับผม ในน้ำ เพราะว่าเพิ่นเซาตีเลียน ปลามันก็สินั่น แต่ว่ามันสิขึ้นมานำข้างฝั่งเนาะครับ สิขึ้นมานำข้างฝั่งอยู่ เฮาก็หาไปนำข้างฝั่งเนาะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาหายใจเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมพ้อ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเนาะครับ อู้ย นกไปพี่น้องเอ้ย นกหลายคักครับ นกก็หากินปลาเนาะครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิสรุปผลงานให้เบิ่งเนาะครับ สวัสดีครับ
คนมาคือได้หลายกว่าหมู่ว่ะ เอ้ย มากับ
ครับผม เบิ่งพี่น้องกำลังปั่นปลากันอยู่ครับ ปลาค่อก็ได้เนาะ
คนบ่อยากมาเลยล่ะ
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ครับผม ปลาค่อก็ได้ กำลังปั่นกันครับผม นี่สรุปผลงานเนาะครับ
จุ่มปลาหน่อยนี่
อันนี้ของใครนี่เอาไปเลย เออ มา มา จกบัตรเร็วๆ เพิ่นเอาปลาให้
เป็นเข่งเลยเด้พี่น้องเนี่ย แบ่งกันออกไปแล้วก็มีครับ
เอาแม่ เพิ่นเอาปลาให้เอา
อันนี้ของข่อย
เอาไว้ตัวนั่น ไปเสียว
ใช่ละหันปลา
โอ้แล้ว เอา อย่าเอาหลาย ข่อยขี้คร้านเฮ็ด
เอาปลาข้างหลังนะ ให้เพิ่นนะ
บัดตอนไปหานั่นอยากได้หลายได้ บัดเอามาแล้วนั่นนิ่งกัน บัดนี้นิ่งกันน่ะ นิ่ง บ่แบ่งกันแล้วนิ่งกัน บัดนี้ขี้คร้านเฮ็ดล่ะ ตอนไปหานี่ มีแต่ผู้อยากได้ จับเอา จับเอาเนาะ บัดพอมาแล้วแบ่งกันไปเฮ็ดนี่แหละ มันปัญหามันนี่แหละ หม่องมันสิอันนี้
เฮ้ย เฮ็ดบ่ไหวเนาะ
เอิงบรรยากาศโดยรวมครับผมเนี่ย มาฮอดบ้านแล้วเนาะครับผม ฮอดบ้านจานล่ามเพิ่นแล้วครับเนี่ย ฮอดบ้านจานล่ามเพิ่นแล้วนี่ เพิ่นก็กำลังคัดปลาอยู่ครับ กำลังแบ่งปันกันเนาะ จานล่ามเพิ่นครับผม
เอาไปต้มตัว
เอา ถือไป เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นให้เนาะ ให้ปลาค่อไปว่าซั่น เจ้าไว้ไปล่ะ ของเจ้าเด้ ปลาค่อเจ้าเด้ บ่
ใส่เบ็ดมา
แต่ว่าเพิ่นก็ใส่เบ็ดเพิ่นก็ได้กินประจำอยู่ดอกวะ
ฮะ เอา จะเล่นให้ วัวกินให้หมด นี่หาตัวนั้น
อ่ะ ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะครับ
โอ้ มันนี่เหรอ
นี่แหละครับผม วันหยุดเนาะ ก็หาอยู่หากินกันเนาะครับ อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม